วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารสุรพัฒน์สองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานเข็มกิตติการทองคำแก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ยิ่งแก่มหาวิทยาลัย และพระราชทานเข็มกิตติการทองคำและโล่กิตติการ ปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คนในจำนวนนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือนซึ่งเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆเข้ารับพระราชทานเข็มทองคำ สามสิบสอง คน รวมทั้งผู้ได้รับรางวัลสีปีบทองสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่นเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นแท้จริงไม่ได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียวหากยังเป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจ รวมทั้งความประพฤติปฏิบัติด้วยเหตุนี้ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตนอกจากจะต้องมีความรู้ดีแล้วจึงควรต้องมีความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ดี บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาแล้วโดยทั่วกันจึงมีหน้าที่อันสำคัญผูกพันอยู่ที่จะต้องดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานอย่างผู้มีความรู้ความคิดและความประพฤติปฏิบัติที่ดีอย่างแท้จริงเพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญให้แก่ตนเองทั้งยังมีหน้าที่ต่อส่วนรวมคือจะต้องเป็นทั้งกำลังทั้งผู้นำในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น หากบัณฑิตจะได้ตระหนักถึงหน้าที่อันทรงคุณค่านี้ของตนแล้วร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นให้บรรลุผลสมบูรณ์แล้ว แต่ละคนก็จะมีชีวิตที่ผาสุกรุ่งเรืองและชาติบ้านเมืองก็จะมีความเจริญยั่งยืนตลอดไป เวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาทรงเปิดอาคารสิรินครที่กระทรวงสาธารณสุขจัดสร้างขึ้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารหมายถึงอาคารอันเป็นมงคลแก่เมืองและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายอาคาร อาคารสิรินครเป็นอาคารสูงหกชั้นประกอบด้วยห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินหออภิบาลผู้ป่วยหนักหอผู้ป่วยเด็กกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิกผู้ป่วยสูตินรีเวชห้องผ่าตัดและห้องปฏิบัติงานกลุ่มงานบริหาร โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาเดิมคือโรงพยาบาลมหาราชสองเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมายกฐานะเป็นโรงพยาบาลชุมชนแห่งใหม่ของจังหวัดใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลนครราชสีมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยกระดับเป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สองร้อย เตียงให้บริการผู้ป่วยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาและอำเภอใกล้เคียงเพื่อให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้สะดวกรวดเร็วลดความแออัดของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี